และเช้าวันที่ สาม นะครับ เราจะเดินทางไป Tokyo station ไปเอาบัตร Tokyo Wide Pass กัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปเดินทัวร์ใน Tokyo station เดี๋ยวคอยดูว่าวันนี้อากาศแจ่มใสครับ น่าจะไม่มีฝน น่าจะเป็นวันที่ดีครับ แล้วก็ว่างๆ เดี๋ยวอาจจะแวะไปดูซากุระ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า ตอนนี้เราอยู่ที่สถานี Tokyo station นะครับ ตรงนี้เป็นฝั่งมารุโนอุจินะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอา Tokyo Wide Pass กันวันนี้
วิธีมาเอาบัตรที่ Tokyo station นะครับ ไม่ยากครับ ให้มองหาป้ายโจเอสึไลน์ครับ หรือว่าชินคันเซ็นสีเขียว พอเดินมาถึงจะมีตู้สำหรับกดบัตร Tokyo Wide Pass อยู่ครับ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรมานะครับ มาซื้อที่ตู้นี้ได้เลยครับ แต่สำหรับใครที่ซื้อมาแล้วอย่างผมนะครับ ซื้อออนไลน์มาแล้ว สามารถเอา คิว อาร์ code มาสแกนที่ตู้นี้ได้เลยครับ พอเราสแกน คิว อาร์ code เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องเขาจะขึ้นมาว่าเราจองอะไรไปแล้วบ้างนะครับ เราก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยครับว่าถูกต้องไหม พอเราเช็คความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องเขาจะขึ้นมาให้เราสแกนพาสปอร์ตครับ เราก็หยิบพาสปอร์ตแค่เล่มเดียวก็พอนะครับของคนที่จองไว้ แล้วก็เอาไปสแกนที่ช่องได้เลยนะครับ วางแปะไว้สักพักนึงนะครับ เหมือนตอนเข้าตมครับ
อ่า
Please don't forget your card and ticket. Issuing. Please take your ticket. Thank you very much.
เสร็จแล้วนะครับ เราจะได้บัตร Tokyo Wide Pass ออกมาครับ พร้อมกับตั๋วที่เราจองที่นั่งไปนะครับ ซึ่งเจ้าบัตรหลักครับ บัตร Tokyo Wide Pass เนี่ย เราต้องเก็บไว้ให้ดีๆนะครับ เพราะว่ามันใช้ได้ สาม วันต่อเนื่องกัน ถ้าหายก็คือจบเลยนะครับ ส่วนพวกบัตรจองต่างๆนะครับ พวกตั๋วที่นั่งที่เราจองไว้ ไม่ต้องใช้ตอนเสียบบัตรนะครับ ใช้ให้เจ้าหน้าที่ดูเฉยๆนะครับ ถ้าเขามาตรวจครับ มาทำความรู้จักตั๋วสุดคุ้ม Tokyo Wide Pass กันสักนิดนึงนะครับ Tokyo Wide Pass เป็นบัตรโดยสารของ เจ อาร์ East ที่ทำให้คุณนั่งรถไฟได้ไม่จำกัดภายใน สาม วันต่อเนื่องนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เยน หรือเด็กก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย เยนครับ ใช้ได้กับรถไฟชินคันเซ็นบางสาย รถไฟด่วนพิเศษ และก็ขบวนท่องเที่ยวพิเศษ เช่นขบวน fuji เอ็กเคอร์ชันที่นั่งไป kawaguchiko หรือว่านาริตะเอ็กเพรสที่นั่งไปกับนาริตะกับ tokyo ได้ครับ ซึ่งตัวอย่างสถานที่ที่เขานิยมใช้กันก็คือ fuji kawaguchiko ครับ ขึ้นขบวน fuji เอ็กเคอร์ชันจากชินจูกุไปชมภูเขาไฟ fuji ได้เลย หรือจะไปเมืองสุดฮิตตอนนี้อย่างคามาคุระเพื่อไปตามรอยสแลมดังก็ได้เช่นกันครับ หรือใครชอบแนวธรรมชาติแนวมรดกโลกก็สามารถไปที่นิโก้ได้โดยการนั่งชินคันเซ็นไปได้เหมือนกันครับ ถ้าใครมีแผนจะไปเล่นหิมะที่ galayuzawa นะครับ ตัดสินใจซื้อบัตรนี้โดยที่ไม่ต้องลังเลได้เลยครับ เพราะว่าไปกับ galayuzawa โดยรถไฟชินคันเซ็นนะครับ ก็มีค่าโดยสารไปกลับรวมกันประมาณ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นสามพัน เยนแล้วนะครับ ใช้อีกนิดนึงก็คุ้มค่าบัตรแล้วครับ อ๋อ และยังสามารถนั่งรถไฟสาย เจ อาร์ ครับในรอบ tokyo ได้ด้วยนะครับ และที่ชั้นใต้ดินของ Tokyo station นะครับ มีร้านขายของเยอะแยะมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิกเกอร์ เสื้อผ้า การ์ตูน ขนม ของกิน ของคาว ของหวาน มีครบเลยครับ รวมถึงของฝากที่คล้ายๆกับสนามบินก็มีเหมือนกันนะครับ
จบมากับร้านซูชิโร่ ร้านที่เป็น safe zone ครับวันนี้ โอ้โห เช้ากลางวันครับ สายชิลวันนี้ วันนี้สั่งมาอะไรที่ไม่เคยกินครับ ปูครับ ปลาไหลย่าง แซลมอน ขาปู ไข่หวานเหมือนเดิมวันนี้อร่อยมาก แซลมอนย่าง แล้วก็แซลมอนย่างชิ้นใหญ่นะครับ แล้วก็อาวุธลับของเราวันนี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ <laughs> ถูกใจ ถูกใจ โอเค ลุยดีกว่า อ่าไหนลองอาวุธลับสิ กินซูชิโร่กับอาวุธลับเป็นไง
อันนี้นะคะแซลมอน
จุ่มเป็นไงครับ
อร่อย
อาวุธลับของเรานะครับ ไม่ใช่สปอนเซอร์แต่อย่างใดฮะ แต่ว่ากินคู่กับซูชิยอดเยี่ยมจริง ทีเด็ดของซูชิโร่ นี่เลยอร่อยมาก The best ของที่นี่เลย ส่วนอันนี้เป็นตัวพิเศษ Special ว้าวเป็นชีสแช่งนี้ฮะ ชอบอร่อยมาก The best Confirm
เรามาลุยกันต่อที่ย่านฮาราจูกุครับ ที่นี่เป็นย่านสุดฮิตของวัยรุ่นทั้งในญี่ปุ่นเองแล้วก็ในต่างประเทศด้วยนะครับ มีทั้งเสื้อผ้ารองเท้าแฟชั่นต่างๆครับ รวมถึงของกินเล่น ของคาว ของหวาน มีครบหมดเลยนะครับในถนนเส้นนี้ และหนึ่งร้านของหวานที่เป็นตำนานในย่านนี้นะครับ ร้าน Marion Crepe ครับ เป็นร้านที่เรามาทุกครั้งก็ต้องแวะทุกครั้งครับ ซึ่งจุดเด่นของเขานะครับก็คือไส้เขามีให้เลือกหลากหลาย แล้วก็เยอะมากๆครับ ตระกูลเครปเย็นก็จะมีทั้งเนื้อเครปครับ มีวิปครีม แล้วก็พวกไส้ท็อปปิ้งต่างๆครับ บอกได้เลยว่าอร่อยมากแล้วก็เข้ากันสุดเลยครับ
นี่ครับ คนที่ตื่นตาตื่นใจ เอาไส้อะไรครับ
กำลังเลือกเลือกยากมากเลย สตรอเบอรี่ไอศครีม อื
เป็นไง เป็นไง
ม อร่อย
อร่อยเหมือนเดิมนะ
อร่อย
แล้วก็รสชาติก็หอมหวานมัน ชีสเค้กรสชาติเป็นไง กินยัง
อย่าง อืม สตรอเบอรี่แอบเปรี้ยวนิดนึง แต่ไอติมสตรอเบอรี่อร่อย
งวบเข้าให้
ชีสเค้กก็อร่อย
โอเค
วิปก็อร่อย อร่อยหมดเลยอ่ะ
เต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
ไม่ถูกเอิด
ให้สิบเอ็ดเลย สุดยอด
อืม อร่อย
โอเค ทาน
รสอะไรคะ
ช็อกโกแลตชีสเค้กสตรอเบอรี่
รสชาติเป็นไง
เข้มข้น อืม อร่อย ชิมชีสเค้ก อืม
เป็นไงคะ
นัว
นี่อะไร ชีสเค้ก
ชีสเค้กสตรอเบอรี่ วิปครีม
สตรอเบอรี่
อืม
ใช่มีความอมเปรี้ยวนิดนึงวะ
อมเปรี้ยวแล้วก็จะได้เข้ากับมือตัดตัดเลี่ยนกับโค้กหวานๆได้
เคฟเคฟ นี
อื
่
ม ไอ้ที่มันอร่อยเนี่ยเครปนั่นแหละ
นี่ลองลองสตรอเบอรี่ ไอติมสตรอเบอรี่ อร่อยเหมือนกัน ไง
อืม อร่อย
อร่อย
สิบเต็มสิบ
สุดยอด ร้านโปรดในดวงใจ
ภารกิจสุดท้ายของเราในวันนี้ครับคือการตามหาต้นซากุระนั่นเองครับการหาข้อมูลแล้วนะครับพบว่ามีแหล่งใกล้ๆอยู่แถวนี้ครับก็คือสวนโยโยงิครับเราเจออยู่หนึ่งต้นถ้วนนะครับหน้าสวนซึ่งแน่นอนครับว่ามันยังไม่จุใจครับเราจะไปตามหาต่อกัน อี พี หน้าแน่นอนครับวันนี้ก็ดึกแล้วราตรีสวัสดิ์นะครับ